สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมอีกแล้วครับกับรายการ ReviewTalkๆ นะครับที่จะหาเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับยังไงผมขอเปิดรายการก่อนนะครับ
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
มาครับวันนี้ที่ผมจะเล่าคือ ไทยเจอญี่ปุ่นนะครับโดยตอนแรกอิชิอิเนี่ยแบบมึนตึบเลยนะครับแบบว่าอิชิอิเจอแบบการทำงานในระบบทีมชาติไทยคงพูดในใจอีหยังวะ <laughs> เพราะเกมบุกไปอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นนะครับในวันที่1มกราคมเนี่ยครับถือว่าเป็น fifaday ในส่วนของเอเชียนคัพนะครับเพราะฉะนั้นการเรียกตัวผู้เล่นไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับแต่ ก็เกือบมีปัญหานะครับแต่ด้วยที่ระบบไทยๆที่สมาคมต้องส่งหนังสือไปถามสโมสรก่อนว่าเฮ้ยจะปล่อยตัวมาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> จะปล่อยตัวนักเตะมาเล่นทีมชาติไทยได้ไหม โค้ชมืออาชีพอย่างอิชิอิ งงสิครับไม่เคยเจอว่าสโมสรใหญ่กว่าทีมชาตินะครับ อิชิอิอาจจะเก่งในแง่การวางแท็กติกในสนามครับแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เขาต้องเผชิญกับปัญหาให้ได้อยู่ที่เรื่องนอกสนามนี่แหละครับ แต่งานแรกก็คงจะปวดหัวมึนตื้อแบบระบบแบบไทยๆนะครับ มาต่อเลยนะครับโดยตอนนี้ ระบบทีมชาติไทยหรืออะไรก็คงจะเป็นแบบ Japan Way เลยเอ้ย Japan Way เอ้ย Japan Way นะครับ Japan Way <laughs> พูดผิดนะครับ <laughs> เต็มระบบนะครับสื่อญี่ปุ่นลงข่าวเทกุว่าที่โค้ชทีมชาติไทย U23 นะครับถ้าสมมุติเทกุคุมไทย U23 จริงๆฟุตบอลทีมชาติไทยสไตล์ Japan เลยนะครับเนี่ย โดย ยูกิริชาร์ดสตาฟ U20 มาโกโตะเทกุระโมริ U23 มาซาทาดะอิชิอิชุดใหญ่นะครับ ผมว่าก็น่าดูนะครับว่าจะเป็นยังไงว่าคนไทยหรือนักฟุตบอลไทยจะรับระบบของญี่ปุ่นได้หรือเปล่าต้องรอดูกันตรงนี้ แต่ก็ตอนนี้เขาก็มีประกาศ ผู้เล่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่มานะครับว่ามีใครกันบ้าง โดยทีมชาติไทยชุดแรกของมาซาทาดะอิชิอินะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเพื่อเตรียมอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่นวันที่1มกราคมปรากฏว่ารายชื่อ23นักเตะทีมชาติไทยผมจะอ่านแบบคร่าวๆนะครับให้ทุกคนฟังและทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับยังไงก็พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์นะครับว่าชุดทีมชาติไทยชุดนี้น่าดูหรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบเก่าเหมือนที่เคยจัดมาดูนะครับโดยผู้รักษาประตูจะมีศิวรักษ์สูนเนินนะครับแล้วก็ปฏิวัติคำไหมจากทูแบงคอกนะครับส่วนกองหลังธีราทรบุญมาทันบุรีรัมย์นะครับส่วนจักรพันธ์ไพสุวรรณ BG สันติภาพจันหงอม BG ปทุมนะครับสุพันธ์ทองสงทูแบงคอกยูไนเต็ดเอเลียสดอลลอบาหลียูไนเต็ดนิโคลัสมิเคสันโอบีโอเดเซ่นะครับกองกลางสารัชอยู่เย็น BG ปทุมนะครับ พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ BG ปทุม ปกเกล้าอนันต์ทูแบงคอกนะครับ รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกทูแบงคอกนะครับ พิชาอุทาเมืองทองนะครับ วีระเทพป้องพันธ์เมืองทอง เจริญศักดิ์วงศกรนะครับ เมืองทอง บดินทร์ผาลาการท่าเรือปฐมพรหมเจริญรัตนาภิรมย์การท่าเรือสุภโชคสารชาติคอนซาเล่ซัปโปโรนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาอุกวะเลดไดมอนด์กฤษดากาแมนชลบุรี ส่วนกองหน้าก็จะมีธีรศิลป์แดงดา BG ปทุมธีรศักดิ์เผยพิมานการท่าเรือสุพนัทเหมือนตา OS ลูเวนนะครับ ทีมชาติไทยทีมอันดับที่ 113 ของโลกนะครับ เตรียมบุกไปอุ่นเครื่องพบกับญี่ปุ่นทีมอันดับ 17 ของโลกเลยนะครับ วันที่ 1 มกราคมนี้ที่สนามแห่งชาติกรุงโตเกียวสำหรับนักกีฬาทั้ง 23 คนจะเข้าแคมป์โรงแรมโนโวเทลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตวันที่ 27 นะครับธันวาแล้วก็จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 29 ธันวานะครับยังไงใครที่มีงบหรือมีกำลังทรัพย์ก็ตามไปเชียร์กันได้นะครับ ไปตามไปให้กำลังใจนะครับ ว่าจะเป็นยังไงแต่ผมว่าคนญี่ปุ่นเขาน่าจะเข้ามาดูกันเยอะอยู่นะครับ เพราะเขาอยากเห็นฝีมืออิชิอินะครับ แต่เรื่องนึงที่ผมต้องบอกต้องพูดกันตามตรงเลยนะครับ แม้อายุจะเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ และกลับมาเล่นที่เมืองไทยหลายปีแล้วเราก็ยังคงสำคัญอยู่นะครับกับ number one ของสโมสรและทีมชาติไทยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคนนี้ไม่ว่าจะเล่นในตำแหน่งแบ็คหรือกองกลางเขานั้นสามารถทำประโยชน์ให้ทีมได้เสมอนะครับด้วยสายปีศาจที่เด็ดจากปลายเท้าของเขาพร้อมรังสรรค์จังหวะและโอกาสได้เสมอและผมก็เชื่อว่าทีมชาติไทยยุคใหม่ก็ยังคงแบบมีเขาเป็นแกนหลักนำน้องๆนะครับเหมือนเดิมแม้จะมีข่าวว่าเขาไม่ค่อยลงรอยกับอิชิอิแต่เชื่อเหอะว่าพวกเขามืออาชีพพอนะครับและเต็มใจเล่นเพื่อชาติอย่างแน่นอนก็น่าดูเหมือนกันนะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับเพื่อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคนขอบคุณครับบ๊ายบาย